สวัสดีเพื่อนๆทุกคน และยินดีต้อนรับสู่รายการ KKK Say Spoil วันนี้ผมมีหนังฆาตกรมาสปอยให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เรื่องเจสันศุกร์13 ฝันหวาน ฉบับรีเมคปี 2009 จะสนุกขนาดไหน เชิญรับชมกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมาวันศุกร์ที่ 13 ในปี 1980 ณ แคมป์คริสตัลเลก เราจะได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ที่มือของเธอได้ถือดาบอยู่ด้วย จนมาถึงริมทะเลสาบก็ได้ปรากฏตัวของหญิงชราคนหนึ่ง หญิงชราได้ต่อว่าเธอว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เจสันลูกชายของเขาจมน้ำตาย และได้พุ่งเข้าทำร้ายหญิงสาวคนนั้น แต่หญิงสาวก็ไหวตัวทัน และได้ตวัดดาบฟันคอหญิงชราคนนั้นจนหัวขาด และภาพก็ตัดมาณปัจจุบัน มีกลุ่มวัยรุ่น 5 คนกำลังเดินแบกสัมภาระกันอยู่ โดยคนแรกผมจะเรียกเขาว่าแว่นปุ้น คนที่ 2 วิทนี่ คนที่ 3 หนุ่มหล่อ คนที่ 4 หญิงอ่อย และคนที่ 5 ชายอ่อย พวกเขาทั้ง 5 ก็ได้แวะพักตั้งแคมป์กันที่จุดจุดหนึ่ง ใกล้ๆกับริมทะเลสาบ ภาพตัดมาตอนกลางคืน พวกเขาก็ได้นั่งเล่นรอบกองไฟกัน และเจ้าแว่นปุ้นก็ได้เล่าเรื่องสยองขวัญเรื่องหนึ่ง คือตำนานของทะเลสาบคริสตัลเลก เขาเล่าว่าหญิงชราคนหนึ่งได้เกิดคลุ้มคลั่งและไล่ฆ่าผู้ดูแลทะเลสาบและเหล่าวัยรุ่นทั้งหมด เพราะเธอโทษว่าที่ลูกเธอต้องจมน้ำตาย มาจากความละเลยของเหล่าผู้ดูแล แต่เธอพลาดท่าให้กับวัยรุ่นสาวคนหนึ่ง คนเดียวกับตอนต้นเรื่องเลยนะครับ และเจ้าแว่นปุ้นก็ได้เล่าต่อว่า ลูกชายของหญิงชราคนนั้นได้ฟื้นคืนชีพจากความตาย แต่เพื่อนๆเขาก็ดูจะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ นั่งคุยกันไปสักพัก วิทนี่ก็ชวนหนุ่มหล่อออกไปเดินเล่นกัน และในตอนนั้นแว่นปุ้นที่กำลังคุยกับชายอ่อยเรื่องระบบ GPS อยู่ หญิงอ่อยที่อยู่ข้างหลังแว่นปุ้นก็ได้ถอดเสื้อโชว์เรือนร่างให้ชายอ่อยดู ชายอ่อยเกิดอารมณ์และทนไม่ไหว เลยไล่ให้แว่นปุ้นไปเดินเล่นที่อื่น ตัดภาพมาที่แว่นปุ้นที่กำลังแวะยิงกระต่ายอยู่ เขาได้สังเกตเห็นต้นห้าแฉกที่อยู่ข้างๆเขา ในขณะที่กำลังชื่นชมต้นห้าแฉกอยู่ ก็มีชายร่างใหญ่โผล่มายืนอยู่ตรงหน้าเขา ชายคนนั้นเดินเข้ามาหาเขาแบบไม่ทันตั้งตัว พร้อมกับตวัดมีดใส่ แล้วภาพก็ตัดไป กลับมาที่วินนี่และหนุ่มหล่อ ทั้งคู่ได้เดินมาเจอบ้านหลังหนึ่ง และได้พากันเข้าไปสำรวจส่วนต่างๆของบ้าน และได้เจอล็อกเก็ตอันหนึ่งที่มีรูปของแม่เจสันตอนยังสาวอยู่ หนุ่มหล่อได้บอกว่า คนในรูปนั้นมีหน้าตาคล้ายคลึงกับวิทนี่มาก แล้วก็ให้วิทนี่เก็บไว้ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินสำรวจบ้านกันต่อ จนไปเจอกับห้องนอนเจสัน ตัดภาพมาที่แคมป์ขณะที่ชายอ่อยและหญิงอ่อยกำลังเล่นเกาหลังกันอยู่ หญิงอ่อยก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หัก ดังอยู่รอบๆเต็นท์ เธอกลัวว่าแว่นปุ้นจะมาแอบดู จึงให้ชายอ่อยออกไปไล่ ชายอ่อยไม่อยากออกไปแต่ก็ต้องจำใจออกไปตรวจสอบบริเวณรอบๆแคมป์ หญิงอ่อยเลยต้องอยู่แคมป์คนเดียว แต่เธอก็ยังได้ยินเสียงคนเดินอยู่รอบๆเต็นท์ เธอเลยเปิดเต็นท์ออกไปดู แต่ก็ไม่เจออะไร ตัดภาพมาที่ชายอ่อยที่กำลังเดินหาแว่นปุ้นอยู่ เขาได้เดินไปเจอต้นห้าแฉกจุดเดียวกับที่แว่นปุ้นเคยมายิงกระต่าย เขาได้ก้มเก็บหลอดไฟที่แว่นปุ้นทำตก และได้มองไปรอบๆจนเจอกับใบหูของแว่นปุ้นที่มีหูฟังคาอยู่ และข้างๆก็มีศพของแว่นปุ้นนอนตายอยู่ด้วย และภาพก็ตัดกลับมาที่แคมป์ขณะที่หญิงอ่อยกำลังนั่งตัวสั่นอยู่ในเต็นท์ก็ได้ปรากฏร่างของเจสันที่ยืนอยู่ข้างหลังกำลังแหวกเต็นท์เข้ามาจับเธอ เธอตกใจจนร้องเสียงหลง ชายอ่อยได้ยินเสียงจึงรีบวิ่งกลับมาดูและได้เห็นร่างของหญิงอ่อยโดนยัดใส่ถุงนอนแขวนย่างสดอยู่บนกองไฟ ชายอ่อยรีบวิ่งเข้าไปช่วยโดยไม่ทันระวังตัว จนพลาดไปเหยียบกับดักหมีที่เจสันวางไว้ ทั้งคู่ร้องกันอย่างเจ็บปวด ไม่นานร่างของหญิงอ่อยก็หล่นลงมาจากถุงนอน และได้สิ้นใจอยู่ข้างๆกองไฟ ตัดภาพมาที่วิทนี่กับหนุ่มหล่อที่ยังเดินสำรวจบ้านจนไปเจอกับแท่นบูชาที่มีหัวของแม่เจสันวางอยู่ ระหว่างนั้นประตูด้านหลังก็ได้ปิดใส่ทั้งคู่ หนุ่มหล่อเกิดความสงสัยเลยก้มไปมองช่องด้านล่างของประตู ระหว่างที่กำลังก้มลงไป ก็มีดาบแทงสวนขึ้นมาจากพื้น แต่พระเอกหลบทัน เจสันแทงดาบขึ้นมารัวๆจนโดนเท้าและมือของหนุ่มหล่อ วิทนี่พยายามลากหนุ่มหล่อมาอยู่ในอ่างอาบน้ำแต่เจสันก็พุ่งขึ้นมาจากพื้นและลากหนุ่มหล่อลงไปฆ่า เสร็จไปอีกหนึ่งราย วิทนี่ที่เห็นแฟนตัวเองตายต่อหน้า จึงรีบวิ่งออกจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต โดยมีเจสันวิ่งตามมาติดๆ เมื่อวิทนี่วิ่งมาถึงแคมป์เธอก็ต้องตะลึงกับภาพที่เห็น และได้รีบวิ่งไปช่วยชายอ่อย ที่ตอนนี้ขากำลังติดกับดักหมีอยู่ ระหว่างที่กำลังง้างกับดักหมีออก เจสันได้วิ่งมาข้างหลังวิทนี่และตวัดดาบลงที่หัวของชายอ่อย วิทนี่ตกใจกับภาพข้างหน้าอย่างมาก และได้พยายามถอยหนี เจสันก็วิ่งมาตวัดดาบใส่ และภาพก็ตัดไป ผ่านไป 6 อาทิตย์ มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งได้แวะเข้าร้านสะดวกซื้อ โดยผมจะเรียกชื่อแต่ละคนแบบง่ายๆ จะได้ไม่งงกันนะครับ หนุ่มหล่อ หนุ่มผมทอง หนุ่มผิวสี หนุ่มเอเชีย นางเอก สาวสวย1และสาวสวย2ส่วนภายในร้านจะมีตัวละครอีกหนึ่งตัว ผมจะเรียกเขาว่าพระเอกนะครับ พระเอกกำลังเจรจากับแคชเชียร์เรื่องขอติดใบประกาศตามหาคนหายที่หน้าร้าน โดยรูปในใบประกาศนั้นก็คือวิทนี่ และเราก็จะได้รู้ว่าพระเอกก็คือพี่ชายของวิทนี่นั่นเอง ระหว่างนั้นหนุ่มหล่อที่รอคิดเงินนาน ก็ได้พูดแขวะพระเอกจนเกิดปากเสียงกันนิดหน่อย จนนางเอกที่ตอนนี้เป็นแฟนของหนุ่มหล่อต้องเข้ามาห้าม และทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน ตัดภาพมาที่พระเอกอีกรอบ เขาได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปตามบ้านที่อยู่ในละแวกนั้น เพื่อหาเบาะแสของน้องสาว จนไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่มีผู้ชายกำลังบดไม้อยู่ ผมจะเรียกเขาว่าชายบดไม้นะครับ พระเอกได้สอบถามถึงน้องสาว แต่เขาก็บอกว่าไม่เคยเห็น พระเอกจึงขอตัวกลับ ตัดภาพมาที่บ้านพัก หนุ่มผมทองกับสาวสวยสอง ได้เดินมาชวนนางเอกและหนุ่มหล่อไปเล่นน้ำกันที่ริมทะเลสาบ แต่คู่หนุ่มหล่อก็ได้ปฏิเสธและยื่นกุญแจรถให้กับหนุ่มผมทอง หนุ่มหล่อบอกว่าที่ริมทะเลสาบมีเรือของเขาอยู่ และได้กำชับหนุ่มผมทองว่าห้ามขับเด็ดขาด และภาพก็ตัดกลับมาที่พระเอก เขาไล่ตามหาเบาะแสของน้องสาว จนมาถึงบ้านพักของหนุ่มหล่อ และนางเอกก็ได้ชวนพระเอกเข้ามาดื่มเครื่องดื่มภายในบ้าน เมื่อหนุ่มหล่อมาเห็น เขาจึงไม่พอใจอย่างมาก และได้ไล่พระเอกออกจากบ้านไป นางเอกจึงเดินออกมาส่งพระเอกที่มอไซค์เพื่อเป็นการขอโทษ ทั้งคู่ได้คุยกันถูกคอ นางเอกเลยขอซ้อนท้ายออกไปนั่งรถเล่นด้วย ตัดภาพมาที่ชายบดไม้ที่กำลังนั่งพักอยู่ในโรงนา เขาได้ยินเสียงคนเดินอยู่ด้านบน จึงได้เดินขึ้นไปดู และได้ไปหยุดอยู่หน้าหุ่นรองเสื้อตัวหนึ่ง เจสันที่อยู่ด้านหลังก็โผล่เข้าจู่โจมเขา ชายบดไม้พยายามสู้กลับ จนมือไปดึงผ้าพันหน้าของเจสันขาด เผยให้เห็นใบหน้าอันอัปลักษณ์ของเจสัน และเจสันก็ได้ชักดาบออกมาฟันชายบดไม้จนตาย และได้หยิบหน้ากากฮอกกี้ที่หล่นอยู่บนพื้นมาใส่แทน ภาพตัดกลับมาที่ริมทะเลสาบ หนุ่มผมทองได้ฝ่าฝืนคำสั่ง แอบขับเรือเล่นกับสาวสวยสอง ขณะที่หนุ่มผมทองกำลังขับเรือลากสาวสวยสองอยู่ ก็มีลูกธนูพุ่งเข้ามาที่หัว จนร่างของเขาล้มไปโดนคันเร่ง และเรือก็แล่นไปชนสาวสวยสองที่ลอยคออยู่ แต่เธอยังไม่ตาย เธอว่ายน้ำมาซ่อนตัวที่ใต้สะพาน แต่ก็ไม่รอด เสร็จเจสันไปอีกราย ตัดภาพมาที่พระเอกและนางเอก ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้ว ทั้งคู่เดินมาจนเจอบ้านเจสัน และได้เข้าไปสำรวจ ขณะที่ทั้งคู่ออกมาหน้าบ้าน เจสันก็กลับมาถึงบ้านพอดี พร้อมทั้งแบกศพมาด้วย ทั้งคู่รีบวิ่งหาที่ซ่อน แต่พระเอกดันลืมกระเป๋าไว้ที่หน้าบ้าน เจสันเห็นจึงรู้ได้ทันทีว่ามีคนแอบเข้าบ้านเขา เขาจึงตระเวนหาตัวทั้งคู่ เมื่อสบโอกาส ทั้งคู่ก็รีบวิ่งหนีออกมา และได้สะดุดเชือกที่ขึงไว้กับกระดิ่งในห้องคุมขังใต้ดินที่วิทนี่อยู่ ใช่ครับ วิทนี่ยังไม่ตาย เธอพยายามร้องให้ช่วย แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน สักพักเจสันก็ลงมาที่ห้องใต้ดิน และโยนกระเป๋าพี่ชายเธอทิ้งไว้ วิทนี่เอื้อมไปหยิบกระเป๋า และค้นดูสิ่งของจำเป็น จนไปเจอกับใบประกาศของตัวเอง จึงรู้ได้ทันทีว่าพี่ชายกำลังออกตามหาตัวเธออยู่ เธอจึงมีความหวังมากขึ้น และพยายามหาวิธีสะเดาะกุญแจออก แต่ก็ไม่ทัน เจสันมาเห็นก่อน จำได้ไหมครับ ที่ต้นเรื่องหนังเล่าประมาณว่าวิทนี่มีหน้าตาคล้ายกับแม่เจสัน นั่นคือเหตุผลที่วิทนี่ยังไม่ตาย และสามารถกล่อมให้เจสันสงบลงได้ ตัดภาพมาที่บ้านพัก ชายเอเชียกำลังเมาได้ที่ และพลาดไปทำเก้าอี้ของหนุ่มหล่อหัก เลยต้องออกไปเอาอุปกรณ์ที่ลงเครื่องมือมาซ่อม สักพักคู่พระเอกก็วิ่งมาถึงบ้านพัก พระเอกโทรแจ้งตำรวจและบอกทุกคนว่ามีฆาตกรโรคจิตอยู่แถวนี้ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ แถมหนุ่มหล่อยังต่อว่านางเอกที่ออกไปข้างนอกกับพระเอกด้วย ตัดภาพไปที่โรงเครื่องมือ ชายเอเชียที่กำลังหาเครื่องมืออยู่ ก็ได้ถูกเจสันโจมตีจากด้านหลัง เขาพยายามสู้กลับแต่ก็ไม่เป็นผล เสร็จเจสันไปอีกราย กลับมาที่บ้านพัก ระหว่างที่พระเอกกับหนุ่มหล่อกำลังทะเลาะกัน ไฟในบ้านก็ดับลง ชายผิวสีที่เป็นห่วงเพื่อนจึงอาสาออกไปตามชายเอเชียที่โรงเครื่องมือ แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นศพเพื่อนห้อยอยู่ และเจสันก็ได้เข้าทำร้ายชายผิวสี แต่เขาไหวตัวทันและหนีออกมาจากโรงเครื่องมือได้ เจสันที่วิ่งตามมาได้หยิบขวานมาปาใส่หลังชายผิวสี จนเขาล้มลง เขาร้องขอความช่วยเหลือจนสุดเสียง แต่ก็ไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้านมาช่วยเขา เจสันที่เดินตามมาจึงปลิดชีพชายผิวสี เสร็จไปอีกหนึ่งราย ที่บ้านพัก หนุ่มหล่อรีบวิ่งขึ้นมาที่ชั้น2เพื่อมาเอาปืน สาวสวยหนึ่งก็วิ่งตามขึ้นมาแต่คลาดกัน สาวสวยที่ตอนนี้เริ่มสติแตกแล้วกำลังเดินสำรวจบ้านไปเรื่อยๆ เธอไม่รู้เลยว่าตอนนี้เจสันได้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว และเข้าทำร้ายเธอจากด้านหลัง เสร็จไปอีกหนึ่งราย ที่หน้าบ้านตอนนี้ตำรวจได้มาถึงแล้ว แต่ไม่นานก็โดนเจสันจัดการ ตอนนี้ทุกคนวิ่งหนีออกมาจากบ้านและจะขับรถตำรวจ แต่รถไม่มีกุญแจ และเจสันก็โยนร่างสาวสวยหนึ่งใส่รถตำรวจ ทั้ง3คนตกใจเลยวิ่งหนีกันไปคนละทาง หนุ่มหล่อวิ่งไปจนเจอถนนและโบกรถคันหนึ่ง แต่เขากลับไม่กล้าขึ้นเพราะกลัวว่าเป็นรถฆาตกร เจสันที่ตามมาข้างหลังจึงจัดการเขาเสร็จไปอีกหนึ่งราย และรถคันนั้นก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็ว ตัดภาพมาที่พระเอกกับนางเอก ทั้งคู่วิ่งกลับไปที่บ้านเจสัน และได้ยินเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ดังมาจากด้านล่างของบ้าน ทั้งคู่จึงลงไปตรวจสอบจนเจอกับวิทนี่น้องสาวที่เขาตามหา พระเอกช่วยตัดโซ่ให้น้องและพากันหนีออกมา ในขณะเดียวกันเจสันก็กลับมาถึงบ้านพอดี และตามไล่ล่าทั้งสามมาติดๆ ทั้งสามหนีจนไปเจอทางออก แต่ก็ไม่ทัน นางเอกโดนเจสันจัดการไปอีกหนึ่งราย ตอนนี้เหลือเพียงแค่คู่พี่น้องเท่านั้น ทั้งคู่พากันวิ่งหนี แต่เจสันก็ตามมาทันและจัดการพระเอกจนสลบ และรีบตามไปจับตัววิทนี่ แต่พระเอกก็ฟื้นขึ้นมาและช่วยน้องสาวได้ทัน และทั้งคู่ก็วิ่งหนีไปจนถึงโรงนาของชายบดไม้ เจสันที่ตามมาก็ได้เข้าต่อสู้กับพระเอก ระหว่างที่สู้กัน เครื่องบดไม้ได้ถูกเปิดขึ้นมา และพระเอกกำลังจะพลาดท่าให้กับเจสัน แต่วิทนี่มาเรียกร้องความสนใจ ทำให้เจสันเกิดช่องว่าง พระเอกจึงเข้าโจมตีเจสัน พระเอกเอาโซ่รัดคอเจสันแล้วโยนเข้าเครื่องบดไม้ เจสันพยายามฝืน แต่ก็โดนวินนี่เอาดาบเสียบกลางอก พร้อมฝากสวัสดีแม่เจสันในนรกด้วย และภาพก็ตัดมาที่ตอนเช้า ทั้งคู่เอาศพของเจสันมาทิ้งที่ทะเลสาบ พร้อมกับหน้ากากและล็อกเก็ตแม่เจสัน แต่ทันใดนั้นเจสันก็พุ่งทะลุขึ้นมาจากน้ำลากวินนี่ลงไป แล้วหนังก็จบลง จบไปแล้วนะครับกับเจ้าฆาตกรหน้ากากฮอกกี้ คลิปนี้เป็นคลิปสปอยคลิปแรกของช่อง ถ้าผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ โปรดทิ้งคำติไว้ให้ผมปรับปรุง แต่ถ้าชอบแค่กด sub ไลค์ให้กันก็พอครับ และถ้าอยากให้สปอยเรื่องไหนอีก พิมพ์คุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เช่นเคยครับ น้อมรับทุกคำติชม จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ